สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ
ซีโอสิริกร
ก็นะเข้ามากัน เอ๊ะเป็นอะไร วันนี้รู้สึกคลื่นคลื่นไม่ค่อยจะดีนะในวันนี้
อืม
นะมาครับเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ
น้ำก็ไม่ดีคลื่นก็ไม่ดีวันนี้
อืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะเมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
ใช่ไหมอันนี้นะ
อืม
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
นะ
อ่า
อื ม
ฝากกดติดตามไลฟ์สด กดติดตามเพจยิปซีโอสิริกรด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ถามกันเข้ามานะคะ กดแชร์ก่อนสำคัญต้องกดแชร์ก่อนนะคะ สาธารณะนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอ้า
อะไรอาจารย์โอ
เนี่ย
เขาเขาบอกโอแล้ว
เห็นยัง <sighs> เร็วไปปะต้องช้าๆไหม อ่ะพอแชร์ก็ได้ ต้องหนึ่ง ไม่สามารถ
ขอผู้แชร์นะครับนะ
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
เดี๋ยวคุณเกียงค่อยถามนะคะ คุณเกียงต้องแชร์ก่อนนะคะ เอ่อ บอกไปแล้ว บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะ อาจจะต้องบอกอีกไหม
กดแชร์แล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ก่อน
อืม
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนะหรือหลังชื่อนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ไม่แนะนำให้ถามคำถามสองพยางค์นะคะ แชร์แล้วโอ้การงานอย่างเงี้ยอย่าถาม แชร์แล้วโอ้การเงิน อันนี้ตัวอย่างอย่าถามแบบนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรให้เจาะจงไปเลยนะคะ อ่ะอย่างเงี้ย ออกเป็นยังไงบ้างมันก็คล้ายกันนะ แชร์แล้วแนนนะคะนี่แชร์จริงค่ะ
เอาเอา
แชร์แล้วแนนการงานหนูเป็นไงบ้างคะ
ไพ่บอกดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
ถ้าถ้าถามว่าสั้นๆแบบนี้เป็นยังไงบ้าง การงาน การเงิน อะไรเงี้ย มัน มันตอบได้กว้างมากเลยอ่ะ
เออบอกดีไปแค่นั้นแหละไพ่มันดีแล้วจบแล้ว
บอกได้แค่ดี บอกได้แค่ดีเท่านั้นนะคะ บอกได้แค่นี้จริงๆ
อืม
เพราะคุณถามแบบ
อืม
เอาแชร์แล้วไหนอะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปนะครับนะ
กดแชร์สาธารณะนะคะ
อืม
แชร์เข้ากลุ่มก็ได้ค่ะ กลุ่มไพ่ยิปซีที่มี สี่หมื่น คนนะคะ แล้วก็ กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มชมรมร่างทรงนานาชาติ
อืม
กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เป็นกลุ่มนะคะ
ไม่มีผู้แชร์เราถือสละสิทธิ์ไปนะครับนะ พิมพ์กี่สิบรอบก็ไร้ประโยชน์ เรื่องจริงครับ
หิวเลยอ่ะ
อืม
ยำยำช้างน้อยอ่ะ นะ ชื่อหิวเลยนะคะ
อืม
อาจารย์ก็ชอบกินเหมือนกัน ยำยำช้างน้อย โตมากับยำยำช้างน้อยเลยทีเดียว อาจารย์เขากินบ่อยไหม ไม่ชอบเหรอ
อืมไม่ค่อยได้กินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันจะกินไปทำไมกินมากๆ เขาบอกว่าทำให้กระดูกผุก็เลยไม่กิน อืม
โห ใครขู่ใครไว้อ่ะ
อืม จริงๆ ของพวกเนี้ยมันมีกรดกรดอะไรไม่รู้บางอย่างทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วมาก
เนาะหรอ แสดงว่าอย่างนั้น ผงชูรสมันแรงอ่ะดิฮะ
อืม แชร์แล้วในที่นี้คือแชร์ยังไงครับก็งงเหมือนกันนะอืม ผมก็งง
ทำไมไม่ขึ้นผู้แชร์เหมือนคนอื่น
มันไม่มีผู้แชร์นี่ อืม นะ
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ซ้อฝนมีผู้แชร์แล้วนะคะ ถามได้พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลยค่ะ
ใครที่มีผู้แชร์จริง ผมก็จะตอบจริงครับ ใครที่มีผู้แชร์แม้หรือแหมจะแชร์ ผมก็จะไม่ตอบให้นะครับ เพราะแหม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 จะแชร์หมายถึงว่าไม่มีผู้แชร์จริงนะครับนะ มันดูไม่ยากครับ
กู กูเด็กบ้านเลือกคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ซอฝนกูเด็กบ้านเลือก
ไม่รู้ครับนะ อืม ผมจะทำให้ดูนะ ผู้แชร์ผมทำให้ดูแล้วนะ ดูด้านหลังครับ เป็นรูปรูปรูปคนและรูปลูกศรครับ อันนี้
ของขออาจารย์โอเป็นผู้แชร์ต้องเหนือชื่อเหนือชื่อ
นี่ไง นี่ไงนี่ด้านหลังอะอยู่ด้านหลังนะ
เป็นได้ทุกเป็นนะคะ
นะ ขอให้มีผู้แชร์จริงนะครับ แล้วผมจะตอบให้ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะ ไปเองนะครับนะ ไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะ
ต้องมีสัญลักษณ์ผู้แชร์ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเหนือชื่อหรือว่าหลังชื่อนะคะ
มันมีครับนะ ไอไอแชร์จริงอ่ะ มันดูง่ายครับ ดูไม่ยาก ผมทำรายการมาตั้งแต่ไลฟ์สดรุ่นแรกจนป่านนี้นะ มันมันไม่ใช่ไม่รู้
มาแล้วค่ะ ซอฝนนะคะ
อืม
แชร์แล้วฝนการเงินจะดีขึ้นไหมคะ เออเนี่ย
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
ดีขึ้นไหม
ยืนหยัดได้ครับ
จะดีจะดีขึ้นจากการที่คุณขยันทำงานนะคะ
ยืนหยัดได้ครับ
เก่ง เก่งในเรื่องงานนะคะ จะการเงินดีขึ้นนะคะ
อืม อืม ยืนหยัดหาได้อยู่นะครับนะ
การเงินจะดีขึ้นจากการงานที่คุณทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อืม
ได้จากการงานล้วนๆ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
ตอนโอ้ทำงาน
อืม
มีแต่งานเอกสารทั้งนั้นเลย โอ้ไม่ค่อยชอบเลย นะ สุดท้ายมันก็ ไม่รู้เป็นไง ออกมาเป็นหมอดู
เออนะมันก็เป็นมันก็มีงานถือว่าได้งานแล้วก็จบละ
แต่แต่พอเป็นหมอดูไม่เลิกเลย ไม่ไม่ออกจากงานเลย
อืม
หมายถึงว่า คือเราก็ทำเป็นธุรกิจของเราไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จะบอกเลยนะ หมอดูก็เป็นธุรกิจนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ
อืมอืมอืมอ่ะมา
อ่ะเร็วใคร ใครจะถามอะไรอีกนะคะ
ไม่มีแล้วนะครับนะอ่า
present ไหม present ไหม จะขายอะไรอะไรเงี้ย
อ่ะหยิบเลย โดยอาจารย์โอนะครับนะ
อ่ะมา อ่ะมา
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการ ร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูและรับครอบครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับก็อยากจะบอกนะครับนะเมื่อกี้พญาครุฑเนี่ยที่อาจารย์โอถือไว้เนี่ยสำหรับคนที่จะไปสมัครเข้างานราชการสำหรับคนที่จะไปสมัครเข้างานแบบเอกรัฐวิสาหกิจหรือว่างานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับราชการทั้งหมดนะก็ควรจะบูชา
หรือว่ามีมีเรื่องวิ่งเต้นราชการ หรือว่าอาจจะมีคดีความต้องแบบขึ้นลงขึ้นศาล
เรื่องที่ดินก็ได้นะครับนะ
เรื่องที่ดินนะคะ อยากขายที่ดิน
อืมนะ
ได้หมด
ก็ติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะครับนะอาจารย์โอก็มีคาถาให้นะครับสำหรับทุกคนนะติดต่อสอบถามกันได้แล้วผมครับนะติดต่อได้ตามนี้เหมือนกันครับ
แบบนี้ก็มี <coughs>
คือที่บูชาให้คือบ่วงนาคบาทในที่นี้เขาบอกว่าเงินทองหายากลูกค้าไม่ค่อยจะมีเงินทองไม่มีแต่ก็ไม่ไม่มูนะไม่มูก็ไม่รู้จะทำยังไงบอกโอ้คนนู้นคนนู้นก็ คนนู้นก็ค้าขายดีคนนี้ค้าขายดีทำไมหนูไม่ได้อย่างเขาก็อาจารย์ก็เอาพญานาคเอาพญาครุฑมาแนะนำแล้ว
ก็คนอื่นเขามู
อืม
ก็คนอื่นเขามูทำไมเราไม่มูล่ะคะ
ก็ใช่ไง
เราไม่มูเราก็แย่สิคะ คนอื่นเขามูกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะ
อืม
ตอนนี้นะ
อืมอืมอืม
แล้วเนี่ยเราเราจำหน่ายแบบ ไม่ถึงร้อยเลยนะ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
อืมนะก็อยากจะบอกกันทุกคนนะครับว่าเอาตรงๆนะว่า เราเนี่ย <coughs> นะอยู่วง
บวกนะคะบาท
อืม
เอาเอาพูดไป
เราอยู่วงการนี้มานานแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ดวงคนตกถามว่าปีเนี้ยการเงินการทองมันหายากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะควรจะมูหาไว้มั่งบูชามั่งนะ
อาจารย์เลยให้เช่าในราคาถูกๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังมาอุดหนุนกัน มามีกำลังมาดูต่อไปกันนะคะ
ถ้าคุณไปเอาในวัดอ่ะผมบอกให้เลยพญานาคเนี่ยตัวหนึ่งตกสี่เก้าเก้าเอาแค่นี้แหละหรือว่าถ้าคุณไปเอาท้าวเวสสุวรรณอันเนี้ยตอนนี้นะนะอันเนี้ยนะเฉพาะอันเนี้ยประมาณตกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเหรียญจำปีเนี่ยเอออ่ะ
ไอดีเหรียญจำปียังไง
ถ้าเหรียญถ้าเหรียญท้าวเวสสุวรรณจำปีเนี่ยตกประมาณพันห้าผมบอกแค่นี้นะ เออเหรียญท้าวเวสสุวรรณจำปีเนี่ยตกประมาณพันห้าถ้าคุณไปเอาในวัดอ่ะผมบอกได้แค่เนี้ยนะ เออราคาแบบเบาที่สุดแล้วนะอยากได้ของดีอยากได้ของถูกแล้วก็อยากจะแบบว่าอยู่รอดปลอดภัยเราก็แนะนำให้แล้วอืม
ฤาษีก็มีนะคะ
สำหรับคนที่ชอบนะครับนะ
เราจะทองเหลือง
อืมเอาละเวลาก็น่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวดูเวลาก่อนนี้
ทองเหลืองนะคะฤาษีอ่ะ
อ่ะ
สิบนาทีพอดี
เวลาก็หมดลงแล้วนะครับนะก็ไปแล้วครับนะหมดเวลาแล้วอืม